แองเจ o w าขอเสนอกับทีเซอร์การแนะนำสมาชิกใหม่ของแก้งแองเจ o w าทุกคนและจะได้รู้จักกับพวกเขามากขึ้นมากขึ้นและมากขึ้นไปอีกไปชมตัวอย่างกันเลยครับเด็กนี่มีซิงเกิลใหม่จะออกกันหรือยังครับซิงเกิลคือเพลงครับ <c oughs> กูจ si no ิ้นน้องหมวยครับเนาะไม่มีค่ะท็อปฮะไม่ใช่น้องเอ็มนะครับผมเอ๊ะค่ะชื่อเด็กจริงร well ักไปกาโชยค่ะโชียบร้อยแบบนี้ค่ะกูกันน้องโอเลยนะเขเปิดไหมเอ้อเฮ้ยครับองเกดเวลาว่างน้องเกดมักจะทำอะไรครับผมเล่นพิเรนเล่นยังไงครับเล่นพิเรนห้องนอนที่สะอาดรีบไม่เคยที่แบบใครค เตรียมพบกับพวกดาวเร็วๆนี้ทาง y o YouTube www.youtube.com/angelthao angelthao อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับบ๊ายุ๊บ